บาดนี้พอโดนเติบมันสร้างงานว่าเขาสิเอานั่นเอานี่มาซอดก็เลยว่าเขาไก่ฟังบ่ลูกได้พวกเกิดกันไก่ฟังกันพาหลานร้อยออกไปร้อยออกไปที่นี่ก็บอกจะได้นะว่าเอาหลานพาใส่ดีแล้วก็มือกอดไปอย่างซี่
อืม
เออพอมันเมื่อยกันพลิกขางนี่จับขางนี่ในความคิดผมนั่นแต่ผมเห็นแต่สั้น
อืม
บัดนี้พอบอกไปมันเมื่อยมันจุ่มน้ำลงมันนี่ผมก็จมเขาก็จม นี่ละถึงมาว่าผมไปทางใจไปคาล้าน
เอาที่ว่ามุดน้ำมุดน้ำตอนไหนกันที่ว่ามุดน้ำสองเทียมุดตอนไหน
มุนน้ำสองเทือตอนนี่แหละตอนเขาไล่ก่อนสิร้อยออกไปข้างนอกนี่ละ
อ่า
มุนน้ำสองเทือนั่นร้อยมุดอยู่ห่างป่าไผ่
เออมุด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 อยู่ฟังเท่าแรกเท่าแรกมุดอยู่ฟังบ่
อืมน้ำเลิกว่าตอนมุดนี่
แม่นมุดอยู่ฟังผมพอยืนได้อยู่
เออ
พอยืนได้อยู่วันนี้ก็อาศัยว่ายืนแล้วก็มุดลง
อืม
มันไว้ความคิดสมองคือเขาว่าได้หยังมาซอดแล้วได้แนวไฟฟ้าไฟหยังมาซอดแล้วมันจะหนีไปในน้ำมันบอกว่าสั้นก็เลยพาหลานไปลอยออกไปให้มันไปกายคนไอ้ไฟฟ้าเขา
ตอนตอนตอน
มันจะไปกลางน้ำบ้างครับ
ครับ
ตอนตอนตอนมุดเท่าแรกนี่อ่าตอนก่อนที่ออกไปกลางน้ำนี่พวกคือนี่หลานหลานยังไม่ตายบ่ตอนนั้น
หลานยังว่าตาย
เออเอาไปกลางน้ำที่ได้ต่อเลย
อ๋อ
วันนี้ไปกลางน้ำนี่สิแม่นผมเมื่อยผมก็บอกจะได้แล้วว่าเหนื่อยกับพลิกทางนี้มากอดทางนี้วันนี้
ไปมุด ไปมุดน้ำอีกบ่มากลางน้ำไปมุดอีกบ่
บัวหลานรุดวันนี้
อ่า
จะในความคิดผมนะว่าหลานรุดไป แล้วผมมุดรุดไปแบบนี้จักมันซอยมาได้แบบนี้
อืม
เพราะว่ามันรุดไปแล้วผมเอาจนผมสิตายเหมือนกัน จนเมื่อยแรก บอกง่ายๆจนเลยขึ้นไปนอนอยู่บอกตำรวจบ้านนี่แหละทางคอยนอนนี่
อืม
นอนหาหลานก็พอที่ป้าแตกๆแต่เมื่อพอมันยังนอนหาหลาน
อืม
หามุมนั้นหามุมนี้มันเมื่อขึ้น มันก็พ่ออีหลีบ่แม่น
สรุปว่าร้านร้านรถเมื่อลงน้ำนี่อยู่อยู่อยู่กลางหรืออยู่ขอบ
ครับ น่าจะเป็นยุคตอนตอนร้อยออกไปนี่แหละ
เราลงไปกลางน้ำเห็นบ่
ครับ
อืม
บ่มอนกาว่าร้อยออกไปนี่แหละบ่แม่นไปอยู่ฟังหรอกเพราะว่าอยู่ฟังนี่ผมผ้าหลานผมเอาดันโปกหัวซื่อๆเอาเนี่ยเท่านั้น
อืมโดยมันได้จะขึ้นมาจากน้ำ
ผมน่ะบอก
เออตอนตอนร้านรถเมื่อได้ได้นั่งหาร้านได้ได้หันบ่
น้ำเออน้ำหาหลานจนจนป้าแตกนั่นล่ะสิว่าโลกห้อยนั่นห้อยนี่นั่นล่ะสิว่าน้ำหาหลานน่ะ
อืม
นั่นล่ะ จนผมสลบอะไป
อันนี้ร้านก็เล่นรถน้ำก็เลยบนเลยลงไปหาอีกเลยบ่
ครับแล้วก็พ่อเพื่อนตัวได้ผมบอกท่านได้สติ
เออแล้วก็บัดนี้ไปใช้ต่อบัดนี้ขึ้นมาฟัง
ขึ้นมาฟังแล้วมันก็ว่าให้ยางเมื่อ
มอไซค์อยู่ไสบัดนี้
มอไซค์ก็จอดอยู่หันแหล้ว
ตอนนี้หันได้บ่ได้เอามาย่างกลับเอา
เพราะว่ากุญแจอิหยังผมสละไว้หันหมดแล้วทึ่งผ้าห่มทึ่ง
ย่างย่างกลับมาไปพ้อผู้ใดบ่
ตอนผมย่างกลับไปก็คือนี่ผมพ่อผู้ใดไปพ่อผู้นึงนี่อยู่สะพานมาน้อยนี่
ผู้ใดล่ะ
ผมก็รู้เขาขี่รถมาผมเปิดให้เขาซอยเขาก็ซอย
จะเห็นคนอยู่เนาะ
เห็นเห็นคนคนนึง
เขาไปเฮ็ดอีหยัง
เขาไปตั้งกบหรือว่าไปอย่างนี้แต่เขาหูจักผมอยู่
บ่แต่เจ้าจักเขาบ่บัดนี้
บุหูจัก
อืมเจ้าเข้าบ้านไหนจังไดมื้อนี้
ผมเนี่ยก็ย่างไปเนี่ย
มีไผมารับมาส่งบ่
มันมีผู้ใดมารับมาส่งผมก็ย่างกลับที่แหละครับ กลับไป
บัดนี้กลับบ้านไปเจ้าไปไปเว้าให้ผู้ใดฟังบอกว่าจังไดแบบใด
กลับไปนี่ไปพ่อพ่อบักนึงกรีดยางอยู่หันไปขอน้ำเขากินสิตาย
อืม
ไปขอน้ำเขากิน
ผู้ใดจำได้บ่
ซื้อเอียงนะซื้อ แต่ยอก
เป็นย้อน
อืมเขาตัดอันนั้นอยู่หัน
อยู่เถียงเขาหรือเถียงเจ้า
เสียงเขา
อืม
ก็เลยถามเขาว่าไม่น้ำกินบ่เขาเลยว่ามีอยู่ก็เลยไปนั่งกินน้ำไปพิงไฟน้ำเขาข้าวหนึ่ง
อืมได้บอกเขาฟังบ่ว่าหลานบ่บ่จมน้ำจมหยังได้เว้าให้ฟังบ่
บัว เพราะว่าไปบอกให้เขาฟังนี่คือว่า
ได้เว้าให้ฟังบ่
ไอ้เขาไล่ขา เขาไล่ขา บอกให้เขาฟังนี่คือว่าเขาไล่ขาบ่ได้ว่าพาหลานมาจุดนั้นจุดไหน
อืม
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา。